มันนะ
เอามีลูก
คำคบอันผู้บ่าวเก่าน้องสีว่าซั่นล่าสุด
เอาไปยัง
อีสีมึงก็พอแล้วเนาะสีซั่นน่ะ มึงก็บ่ได้ธรรมดาเด้ซั่นเนาะ
บ่เฮ้ย แม่นอยู่ โตอีเขาว่า
นาพองก็มี นาหว้าก็มี
หมู่เขา เราบ่มีรถใหญ่
บ่สี อันคบกับผู้บ่าวตอนนี้แหละ จั่งมาเอากับผัวนี่บ่ จั่งมาเห็นกับผัวบ่ จั่งมาพ้อกับผัวบ่
เฮ้ย บัดเมือแต่งานกะซื้อของให้เต็มไม้เต็มมือ
ให้สีนะ ผู้อีคำคบคู่มื้อนี่บ่ป้าดำ
เออ
เสียงเพลง เพลงกะวอนๆอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่นาพองตอนนี้ บุญบ้าน บุญเดือน 3
แซ่บ
หวานอยู่
สองจับพี่น้องเอ้ย
เออ มันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บได๋
แซ่บจังว่า
เฮ้ย ระวังมีมวยเกิดขึ้นเด้อ
นอนนำกันลูก นอนนำกัน
เฮ้ย ตะเบิ่งดูหมอออนกินน่ะเฮ้ย บ่วงนะ
ใส่หัว มึงดู
บ่จักบ่วง บ่จัก
ใส่อันถาดเขาใส่อันนั้นให้ได๋ ถาด เออ ใส่ผักให้
เป็นมันกินหลาย หลายกว่าหา
มาฮอดแล้วพี่น้อง หลับ หมาน้อย หมาน้อยขี้ดื้อ มาก่อน กับป้าดำเพิ่นบ่ทันมา เพิ่นขี่รถจักรไปละ หลับแต่ ออกแต่บ้านนาพองแล้วก็หลับ คันเห็นเอื้อยลงนี่ก็ไห้นำอีกแล้ว โพดว่าแดดพี่น้องเอ้ย พู้น แดดอีหลี มาฮอดเฮือน มาฮอดบ้านเลย บ่ายโมง มีไผอยู่ในตู้นี่ บ่มี ทีแรกว่าสิบ่ได้ไป เฮือนลูกไผ่เจดำ ลูกไผ่หล่าเจดำเนาะ แม่บักไก่พัดแซดนำ เมื่อละปะก้อนมามาว่าซั่น เฮือนบักง่วง เออพากันไป ไปก็บ่ได้กินหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นจับหนึ่ง พอเป็นพิธีแหละเนาะเฮาก็ว่า กินข้าวแล้วก็ลงไปแล้วก็ไปกินข้าวปุ้นอยู่เฮือนย่า กินข้าวปุ้นจับหนึ่งก็จนบ่อยากเบิดอยู่เฮือนเมียบักง่วง ไปเจออีสีกับผัว ลมได้มื้อนี้พัดลมเนาะ ค่ำมาพัดเริ่มลมในบัดนี้ ลูกชายก็หลับพี่น้องเอ้ย หลับ เขตนะพองออกมาน้อยหนึ่งแล้วก็หลับ ดีนะ หลับ ยันไห้นำเอื้อยแล้วบ่แฮง เอื้อยบ่อยากมานำ เจออีซีกับผัวเสิร์นอยู่ในงานอีกพี่น้อง แต่บ่เจอน้องคำมาสิไป เอาสิไปหาน้องคำ
น้องซ้ำพัดน้องซ้ำ น้องคำพัดนัดผู้บ่าว
แม่นน้องคำไปบ้านผู้บ่าวว่าซั่น นัดผู้บ่าวนาง
ยันลูกเป็นกคคก็เลยให้น้องซีเอาไป
จ้างค่ะ
จ้างกันนั่นแหละจังว่ายันเป็นกคคก็เลยจ้าง อันสาวโพสีให้ เลี้ยงลูกให้
เพราะว่า อีซีวัน ผู้บ่าวน้องคำนะผู้บ่าวเก่าเป็นว่า
ผู้บ่าวเก่าอัน
บ่ดำเห็นไหนบ่ดำเคยเห็น
สาวโพสีเออ
ผู้บ่าวเก่าอีซี
ผู้บ่าวเก่า สาวโพสีนะผู้บ่าวใหม่
แต่ ผู้บ่าว
สาวคำ
แม่น เราสิพา FC ไปเบิ่ง ลูกชายอยากนอนไห้ หามาเสีย ไปซะ
สั่นได้เห็นเลยเนาะ
ก็ได้เห็นหน้าผู้บ่าวซี ผู้บ่าวอีคำ
ผู้บ่าวสาวคำ ผู้บ่าวเก่าสาวโพสี
อีตาซ้ำก็ไปเนาะนำไผกันเนาะ
หยัง
แล้วแม่ขอยบอกอ้าว อีนาชา ข่อยที่เด็กขอแบบมั้มขี่รถมันขี่รถไกลขี่เด็กนะ เดี๋ยวให้นาชา น้ำไผก็ไป
บ่ได้ยากเนาะ เห็นเทื่อหนึ่งสองเทื่อไปนำหมด
จ้างอันอีซีเอาลูกให้150
อันนั้นไหนป๊าดเจคำ ยันเป็นกคค
โอ้นางไปกินกระปุ่นเฮือนผู้บ่าว
บ่
กลางเว้น
ผู้ชายเด้ซะ
บักโน่บ่ได้ไปนำคือว่าไปแต่อีนะ
เออผู้อ้ายน่ะบ่ได้ไป ไปแต่น้อง
ญี่ปุ่นยัง มันที่อันอีพ่อปลูกไว้ตัวนั้น
บุญ
ค่ำมาพัดลมเฮ้ย
แม่น
เนาะ
น้ำหมอกบ่ค่อยตกเด้บางเช้านี่
ปกตินะเดือน3ออกมา3ค่ำสิหนาวหนาวได้ปีหับซื้อของทำนะ
ก็นี่เด้นี่ ก็มันสิลมหนาวนี่
เฮ้อหนาวถึงจะซักเอาปีหับซื้อทำ หนาวแห้งเลยได้ปีกัน ที่บอกมันใส่เสื้อสองตัวอยู่น้ำโพดากับแม่บังอ่อน เขาอาบน้ำให้เลยที่เข้ามาใส่เสื้อสองตัว
มีหมอลำเนาะมื้อแลงก็หมอลำคันแม่น
แต่โมนำมาทำมา
แม่นคันแม่นใกล้สิไปเบิ่งอยู่ คันไปแต่พี่ไปไกล
ขนาดบ้านนะ
ก็บ่ไกลแต่ว่ามัน
ขนาดบ้านเจ้าก็ยังตอนแรกขึ้นมาแล้วแหละเอาไป
นั่นแหละยังว่า
ก็เยอะเนี่ย
อันนี้จริงๆแล้วบ่มีหม้องอยู่เนาะ
บ่มีบนอยู่ไปอยู่ซ้าย อยู่แก่ยังไงนะหัวค่ำก็จะรอดไปนี่
อันนี้มันถือว่าใกล้แฮง
แค่ว่าน้องซิโน่กับขามหวยไปนี่
โอ้แฮงใกล้แฮงกว่าเฮาเข้าอีก
อันนี้โอ้ไกลเติบเลยค่ะ
คันแต่บ้านเฮาไปหาบ้านนาหวานน่ะ10กิโลไปเพื่อฮอดวัดบ้านนาพองท่าประมาณ15กิโล ประมาณนี้แหละ15กิโลได้อยู่ดอก
ก็ว่าหาก็พอไปพอมาเนาะมันก็
ก็พอไปพอมาแต่ว่าคันเว้าหาบ้านเฮามันก็จะใกล้อยู่ทางมันขี้ร้ายนี่แหละ
ได้อยู่แล้วก็
คันทางมันงามมันก็บ่ไกล
เงินบ่หลายพร้อมเนาะ
หยัง
เงินบ่หลายพร้อม
เออ
สิว่าเงินบ่มีก็ มีอยู่
ไปลูกชาย
มันบ่หลายพัด ลูกชายเนาะเด็กน้อยเนาะ บ่ได้ก็ให้ได้พี่เนาะ ก็บ่ได้ตามใจอีก แต่ใครบ่ซื้อให้คือโอ้ย พ่อแม่คือว่าบ่มีโพดแต่บ่
เช็ดให้มันทั่วเลยแม่นกระจกน่ะ
ใช่ มันเช็ดได้
โอ้ยเช็ดแนวใดนี่อันนี้เราบ่เช็ด มีจุดนี้จุดนี้เลี้ยวมาก็เห็น
เอาเช็ดมันแห้งบ่ มันอยู่ทางใน
ทางนอกนี่แหละเจ้าเช็ดบ่ทั่วทางในมันสิไปมีหยังอย่าเช็ดอย่าเช็ดทางในนะ เด็กน้อยก็ปิดโรงเรียนแหละ2อาทิตย์บ่เจ้าว่าเนาะเขาๆเนาะ เขาจั่งสิเข้ามาเข้านี่
คันปิดภาคเรียนหนึ่ง2อาทิตย์ได้ อยู่ไสคือกัน
พู้นแหล้วประมาณวันที่6ที่7พู้นแหล้วเนาะ
เขาพักเขาเริ่มพักว่านนี้
นั่นแหละยังว่าเนาะ
พอวันจันทร์เขาก็ยังมาอยู่เด้ เขาก็พักวัน ป่ะ วันคาน
มื้อนี้วันหยังวันพุธบ่มื้อนี้
เขาหากับบ่ได้มาวานนี้กับมื้อนี้
สองมื้อเนาะ
แต่ว่ามินินะ พักเป็นอาทิตย์นะ เพราะว่าคนละโรงเรียน
หมอก็เปิดก่อน หมอเปิดวันที่ 26เว้ย
เปิดที่ 26นี่
อันนี้น่าสิประมาณวันที่4ที่ 5
ประมาณ หลังบุญบัดโพนพุ่นแหละ
เพราะมันเป็นเมืองเดียวกัน เพราะว่า
บ้านเฮาไปพ้อนได้นี่ โฮงเฮียนบ้านเฮาไปพ้อนคือ
เด็กน้อยนี่ เออ มอ
ของ มอ
เออ มอ เขาไปคู่ปีนั่นแหละ โอ้ ไปหาเช็ดกระจกกระเจิกพู้น
เริ่มค่ำแล้วเด้ เริ่มกัน เขาเจ้าสิไปเบิ่งหมอลำแล้วบาดนี้ เพิ่นก็เริ่มหนาวมาแล้วเนาะ แต่ตอนมันแดดนี่ก็บ่หนาวปานใดเนาะ มันค่ำๆ พุ้นเด้อ แต่ว่ามีลม อุ้ย เว้าไปเว้ามาก็ยังสะออนอยู่พี่น้อง สะออนต้นหมากกะโพด จะมาสูงกะดอกกะเดี้ยแท้ ก็บ่มีหมากกะโพดเนาะเฮ้ยเนาะ เฮ้ย โพดนะ ว่าสิซื้อกะโพดให้บ่มี เจ้าก็บ่ได้ถามป้าบ่ เห็นหมากกะโพด เหี่ยวเห็นหมากกะโพดลุงในสวนพ่ออยู่ แม่อยากข้าวโพดเด้พ่อว่า